สำหรับโครงการนี้นะครับผมมองว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยเพราะว่าด้วยความที่ผมเปลี่ยนสายงานนะครับแล้วก็มาเอ่อรับตำแหน่งเนี่ยเป็นนักวิชาการแรงงานเนี่ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า อ่าโครงการนี้มันเหมือนเป็นการช่วยให้เรามีอาวุธติดมือก่อนที่เราจะลงสนามจริงแล้วก็รู้สึกว่าได้เจอเพื่อนทั้งห้าสิบคนนะครับแล้วก็เอ่อรวมถึงได้เจอพี่ๆที่ รวมถึงวิทยากรที่มีความรู้นะครับให้ความรู้เราได้ในหลากหลายเรื่องแล้วก็
ก็ต้องขอบคุณโครงการอบรมพนักงานตรวจแรงงานมาก ๆ ที่ทำให้ได้รับความรู้ในสิ่งที่ไม่รู้นะคะ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนที่มาอบรมร่วมรุ่นกันนะคะ แล้วก็ได้รับประสบการณ์จากทางท่านผู้ใหญ่ที่มาให้ ความรู้นะคะก็
ได้เทคนิคนะคะ ได้แนวคิดแล้วก็ความรู้ใหม่ ๆ ที่จะนำไปปรับใช้ในอนาคตได้มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ได้เจอเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มาร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์ แชร์ปัญหาต่างๆ ที่เราได้พบเจอก็ขอบคุณทางผู้จัดแล้วก็ทางวิทยากรทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วย ตัวกระผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะเอาในส่วนของความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้เอาไปพัฒนาความรู้ความสามารถแล้วก็ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ
ตรงนี้ทำให้เราได้มารับความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เรารู้ไปแล้วและสิ่งที่เรายังไม่รู้แล้วเราก็สามารถเอาความรู้ที่ได้นี้ไปปรับใช้กับการทำงานของเรา ค่ะซึ่ง หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์มากซึ่งอยากจะให้มีรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าไปเรื่อยๆจนให้ครบทุกคนในกรมเลยค่ะว่าได้
ในส่วนของความประทับใจนะครับ ที่ได้เข้าอบรมนะครับพนักงานตรวจแรงงานรุ่นที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะเป็นเรื่องได้รู้จักกับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน นะครับผม แล้วก็ความประทับใจอีกหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือ ทางผู้บริหารนะครับให้ความสำคัญกับโครงการนี้ นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า พวกเราเป็นรุ่น Gen วัน Labor Inspector สวัสดีครับ
เนี้ยเป็นประโยชน์มากถ้าได้เข้าร่วมก็คือจะเหมือนกับยิ่งเพิ่มพัฒนาความรู้ทักษะให้กับพนักงานตรวจแรงงานที่ดำเนินการในพื้นที่ต่างๆค่ะทั้งพื้นที่ที่มีเคสเยอะแล้วก็เคสน้อยก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆพนักงานตรวจแรงงานทุกๆท่านค่ะก็รู้สึกว่าระยะเวลาที่เขารับการอบรมก็มีความเพียงพอมากพอที่จะได้เกิดประโยชน์ในการนำไปใช้ในการปฏิบัติงานต่อไปค่ะ
ยินดีกับน้องๆทั้ง ห้าสิบ ท่านด้วยนะคะ หลังจากได้รับมอบหมายนะคะจากผู้บริหารกรมให้จัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมพนักงานตรวจแรงงาน กลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงาน เราได้เสนอให้มีการจัดตั้งคณะทำงานจัดทำหลักสูตรขึ้นนะคะ ซึ่งคณะทำงานเราก็ได้ร่วมกันคิดออกแบบหลักสูตรนะ โดยเอาภารกิจงานของพนักงานตรวจแรงงานหน่วยปฏิบัติ list เป็นรายการแต่ละหัวข้อออกมานะคะ แต่ละรายการเนี่ยมีกฎหมายใดที่เกี่ยวข้องบ้าง รวมถึงระเบียบแนวปฏิบัตินะคะ ระยะเวลาที่เหมาะสม รวมถึงวิทยากร นะคะ ก็ออกมาเป็นหลักสูตรพนักงานตรวจแรงงาน สิบสอง วันนะคะ จากนั้นก็ เสนอให้ ขอความเห็นชอบจากท่านอธิบดีนะคะ เมื่อท่านอธิบดีให้ความเห็นชอบแล้ว ก็เสนอท่านปลัดกระทรวงแรงงานเพื่อโปรดทราบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราได้มีการขอ งบประมาณ ซึ่งได้รับการจัดสรรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนหนึ่งรุ่น ห้าสิบ คนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีนะคะ ท่านผู้บริหารกรมนะคะ ที่ให้ความสำคัญนะคะ สุดท้ายก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้นำความรู้ทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในนาม กองคุ้มครองแรงงาน ซึ่งเป็นผู้จัดโครงการอบรมหลักสูตรพนักงานตรวจแรงงานสำหรับข้าราชการนะครับที่พวกเราได้รับได้รับการคัดเลือกเข้าอบรมในวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคน ที่ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรนี้ อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนที่ได้รับการอบรมหลักสูตรนี้แล้วสามารถนำความรู้ ที่ได้รับจากทางท่านวิทยากรรวมไปถึง เพื่อนเพื่อนที่มาอบรมร่วมกันที่ได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันนะครับ นำไป ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราให้เกิดประสิทธิภาพและก็เป็นการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานได้อย่าง มีศักยภาพนะครับก็ท้ายนี้นะครับผมก็ ขอว่านะครับให้พวกเราทุกคนนะครับว่าทางกองคุ้มครองแรงงานเนี่ย พร้อมที่จะสนับสนุน พวกเราทุกคนนะครับหากมีประเด็นปัญหาหรือคำถามใดทางกองคุ้มครองแรงงานนะครับก็ยินดีที่จะสนับสนุนหน่วยปฏิบัตินะครับกับพวกเราทุกคนนะครับและก็ ท้ายนี้นะครับในฐานะที่น้องๆทุกคนนะครับ ได้ผ่านการอบรมแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และ ขอให้ทุกคนนะครับ มีโชค รางวัลใหญ่ๆทุกคนนะครับและก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ในนามของรองอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับขอเป็นกำลังใจกับ ผู้เข้าการอบรมทุกคนนะครับขอให้ทำงานนะครับโดยมุ่งถึง ความสำเร็จของงานและก็มุ่งถึงผลประโยชน์ของผู้เข้ามาใช้บริการของเราโดยเฉพาะคนที่เดือดร้อนนะครับถ้าคนที่ต้องไม่เดือดร้อนคงไม่เข้ามาหาเรานะครับเพราะงั้น การที่เราทำงานแล้วช่วยเหลือนะครับผู้ได้ ทุกข์ตกยากเนี่ยครับการที่เขาเดือดร้อนในเรื่องของแรงงานนะครับเป็นการสร้างบุญนะครับขอให้กำลังใจขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ นะครับเป็นกำลังสำคัญให้กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่ร่วมกันทำให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นที่พึ่งของผู้ใช้แรงงานครับ
พี่ในฐานะอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนที่ผ่านการอบรมหลักสูตรพนักงานตรวจแรงงานในครั้งนี้ พนักงานตรวจแรงงานพี่ถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการที่จะ ออกไปทำงานให้ ความเป็นธรรมแก่นายจ้างและลูกจ้าง นะครับ การทำงานในฐานะพนักงานตรวจแรงงานนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และเป็นด่านหน้าที่เราจะต้อง พบกับนายจ้างและลูกจ้าง เพราะฉะนั้นพี่ขอฝาก คำคม ของ สามก๊กที่พี่เคยเล่าให้ฟัง นะครับ ว่าตัวละครในสามก๊กนั้นนะครับมีตัวละครที่สำคัญอยู่ หนึ่งคนนั่นคือสุมาอี้ ถือว่าเป็นผู้ชนะแห่งสามก๊ก สุมาอี้นั้นใช้กลยุทธ์นะครับ ความนิ่งคิดอย่างรอบคอบ ใช้ปัญญาความอดทน เพื่อชนะศัตรูนะครับ แนวทางในการ ทำงานของซูมาอี้นั้นนะครับมีหลักใหญ่อยู่ห้าประการนะครับ หนึ่ง เมื่อใจสงบความคิดจะชัดเจนขึ้น สอง การตัดสินใจที่ที่ดีเริ่มจากการมีสติ สาม อย่าปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมชีวิตเรา สี่ วางแผนก่อนลงมือทำเสมอ ห้า ใช้กลยุทธ์ในการตัดสินใจไม่ใช้อารมณ์นะครับน้องๆในฐานะที่น้องจะเป็นพนักงานตรวจแรงงาน ที่จะต้องออกไปพบกับนายจ้างและลูกจ้างนะครับ นั้นนำหลักคิดของซูมาอี้ไปปรับใช้ในการทำงานนะครับและสิ่งที่สำคัญที่พี่ ยึด ติดนะครับที่พี่ใช้ยึดนะครับในการทำงานอีกอันหนึ่งนะครับนั่นคือ ถ้าเราจะเป็นเสือเราอย่าหวั่นไหวใจต้องนิ่ง ถ้าเราจะเป็นสิงห์อย่าใส่ใจเสียงเห่าหมา จะเป็นเจ้าป่าอย่าเสียเวลากับเสียงกาเสียงนกนะครับ
ไม่รู้มีเวลาอีกนานเท่าไร ไม่รู้คำว่าตลอดไป มันจะมีอยู่จริงไหม มันคงเป็นเรื่องธรรมดา ที่วันเวลาจะต้องพัดพา ให้เธอกับฉันนั้นจากกันแสนไกล แต่อยากจะบอกให้เธอได้รู้ เธอคือความโชคดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตฉัน อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม ที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้องเพลงให้ฟัง ภาพที่เธอหัวเราะและร้องไห้ไปด้วยกันกับฉัน ฉันจะเก็บไว้ตลอดไป อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม